สวัสดีค่ะทุกคน บาม Boodog Yoga นะคะ คลาสวันนี้เป็นคลาสที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อที่เราจะโฟกัสก็คือกล้ามเนื้อสะบักนะคะ หรือว่า shoulder blades ค่ะ แล้วที่วันนี้จะไม่มีอุปกรณ์ในการฝึกเลยเตรียมเสื่อโยคะให้พร้อมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วย แล้วเราไปเจอกันในคลาสค่ะ โอเค เราเริ่มในท่ายืนทาราสนะทางด้านหลังเสือนะคะ ผ่อนคลายทุกส่วนให้สบายค่ะ กล้ามเนื้อใบหน้า วางคิ้ว ขากรรไกร ฝ่าเท้า เราลืมตาเลยนะคะ ในคลาสนี้ เตรียมพร้อมในการใช้กล้ามเนื้อหลังค่ะ หายใจเข้าออกทางจมูก ช้าๆ ลึกๆ กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่าเท้ากลางขาจากกันประมาณช่วงสะโพกค่ะ หายใจเข้าไว้ค่อยยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมา เปิดอกบีบสะบักค่ะ ม้วนก้นกบลงยืดอกขึ้นเอวยาวๆ หายใจออกลดมือไว้ตรงกลางระหว่างอกแล้วค่อยพับลำตัวลงอุทนาสนะ หายใจเข้าค่ะ halfway มือไม่ถึงพื้นแตะหน้าแข้งได้นะคะ หายใจออกพับตัวลงอีกทีหนึ่ง หายใจเข้าโค้งหลังขึ้นมาค่ะ ยกแขนขึ้น Backbend อีกทีหนึ่งม้วนก้นกบลงบีบสะบัก เปิดอกยืดหลัง หายใจออกลดมือมาตรงกลางระหว่างอก อีกสองรอบแบบนี้ค่ะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นไป บีบสะบักอกเปิด ม้วนก้นกบลงไปหาส้นเท้ายืดเอวให้ยาวๆ หายใจออกลดมือแล้วพับลำตัวลงค่ะ อุทนาสนะ งอหัวเข่าเยอะๆได้นะคะ หายใจเข้า halfway หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้าโค้งหลังขึ้นมาช้าๆ กางแขนยกมือขึ้น Backbend อีกทีหนึ่งม้วนก้นกบลงค่ะ บีบต้นขาแน่นๆ เอวยาวๆ ยืดเอว หายใจออกลดมือมาตรงกลางระหว่างอก อีกหนึ่งเซตสุดท้ายหายใจเข้ายกแขนขึ้น and Backbend บีบสะบัก เปิดอก ม้วนก้นกบลงยืดเอว หายใจค่อยพับลำตัวลง forward bend อุทนาสนะ หายใจเข้า halfway ค่ะ แล้วหายใจออกเราค่อยๆนะคะ เดินมือทั้งสองข้างไปทางด้านหน้า อึ๊บดึงหัวไหล่ไปอยู่เหนือข้อมือเป็น plank ค้างไว้ที่ plank นิดนึง ดึงมือค่ะผลักพื้น ศีรษะชี้ไปข้างหน้า ก้นกบม้วนไปข้างหลัง ค้างไว้สี่ สาม สอง ค่อยๆ นอนคว่ำลงไปกับพื้นได้เลย วางมือไว้ข้างอกนะคะ กลางศีรษะ หน้าผากของเราแตะพื้นไว้ก่อนได้ค่ะ เช็คว่าหน้าผากเราอยู่บนเสื่อแล้ว ขยับเท้าชิดติดกันหลังเท้ากดลงไปบนพื้น ฝ่ามือจะอยู่ข้างๆอกของเราพอดีนะคะ เก็บข้อศอกเข้าหาแกนกลางลำตัวยืดไหล่ไกลหู หายใจเข้ายืดเอวก่อน หายใจออกดึงอกขึ้นมาจากพื้นค่ะ Baby Cobra หายใจเข้าลึกหนึ่งทีค้างไว้บีบสะบักเปิดอก หายใจออกกดศีรษะลง หายใจเข้าลึก ออกใช้มือผลักพื้นดันอกไปข้างหน้ายกศีรษะขึ้นมา ยกอกขึ้น ดึงไหล่ไกลหูบีบสะบักสองค่ะ หน้าผากแตะพื้น หายใจเข้ายืดหลัง ออกบีบสะบักเปิดอกยกอกขึ้นแล้วค่อยๆค่ะ ลอยมือขึ้นมาจากพื้นค้างไว้ห้า สี่ อกยกขึ้นมาได้อีกไหม สาม สอง หนึ่งผ่อนคลายวางฝ่ามือ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ Child Pose พักในท่า Child Pose แป๊บนึงนะคะ ยืดกล้ามเนื้อหลังหายใจเข้าลึก ออกทางจมูกยาวๆเงยหน้าไปข้างหน้าค่ะแล้วค่อยดึงลำตัวกลับขึ้นไปใหม่แล้วนอนคว่ำในนอนในท่าเตรียมพร้อมที่จะขึ้นในท่า Baby Cobra นะคะแล้วไปอีกเซตหนึ่งค่ะ บีบสะบักรอไว้เลยก็ได้ ยืดหลังยาวๆหายใจเข้าลึก ออกยกอกลอยขึ้นมา Baby Cobra หนึ่งหายใจเข้า ออกเกร็งหน้าท้องค่ะ ดึงอกขึ้น บีบสะบักผลักมือเข้าดันอกไปข้างหน้าสอง หายใจเข้าลึก ออกค่ะ อึบบีบสะบักเปิดอกลอยค่อยลอยมือขึ้นมาจากพื้นค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งผ่อนคลายวางฝ่ามือพับลำตัว Child Pose เลย หายใจเข้าลึก ออกยาวๆอีกหนึ่งเซตเงยหน้าค่ะพับตัวกลับลงมานอนคว่ำที่พื้นอีกทีหนึ่ง Baby Cobra หายใจเข้าบีบสะบักยืดหลัง ออกลอยอกขึ้นมา หนึ่งหายใจเข้าลึก ออกบีบสะบักค่ะยกขึ้นมา สองหายใจเข้าลึก ออกบีบสะบักลอยอกขึ้นแล้วยกมือขึ้นมาจากพื้นค้างไว้สิบ เก้า แปด เจ็ดบีบสะบักให้เยอะหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งผ่อนคลาย แล้วพับเลย Child Pose นะคะ ยืดกล้ามเนื้อหลังหายใจเข้า ออกทางจมูกยาวๆ นี่หลังจากตรงนี้เราค่อยๆค่ะดึงลำตัวขึ้นมาคุกเข่าแล้วเอื้อมมือขวาจับส้นเท้าขวา half camel ค่ะบีบสะบักตามมองมือข้างหลังไว้ยืดอกเอื้อมมือซ้ายข้ามศีรษะไปหายใจเข้าลึกม้วนก้นกบลงเอวยาวๆหายใจออกค่อยๆโค้งลำตัวพับกลับลงมาใหม่ Child Pose หายใจเข้าลึก ออกยาวๆสลับอีกข้างหนึ่งด้านซ้ายมือซ้ายจับส้นเท้าซ้ายค่ะยืดอกขึ้นม้วนก้นกบลงบีบต้นขาด้านในเข้าตามมองมือซ้ายไว้ใช้กล้ามเนื้อหลังค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆพับลำตัวพัก Child Pose ใหม่หายใจเข้า ออกยาว อีกสองทีหายใจเข้าคุกเข่ามือขวาจับส้นเท้าขวาบีบสะบักเปิดอกขึ้นตามมองไปที่มือข้างหลังค่ะ เซตนี้นะม้วนก้นกบลงบีบสะบักใครไหวลองหันหน้าขึ้นไปหามือข้างบน แล้วค่อยๆพับลำตัวค่ะ Child Pose ใหม่ หายใจเข้าลึก ออกดึงลำตัวขึ้นมามือซ้ายจับส้นเท้าซ้ายเลยม้วนก้นกบลงบีบต้นขาด้านในเข้าตามมองมือข้างล่างไว้ก่อนค่ะสะบักทำงานอกเปิดท่าไหวเงยหน้ามองมือขวาหายใจเข้าลึก ออกค่อยๆพับตัวลง Child Pose ใหม่ยืดหลัง หายใจเข้าลึก ออกค่ะเซตสุดท้ายมือขวาจับส้นเท้าขวาบีบสะบักอกเปิดม้วนก้นกบลงหายใจเข้า ออกยาวๆค่ะหายใจค้างท่าไว้มองข้างบนได้มองด้านบนเลย แล้วเราค่อยๆพับลำตัวกลับลงมาค่ะ Child Pose อีกหนึ่งเซตค่ะหายใจออกมือซ้ายจับส้นเท้าซ้ายม้วนก้นกบลงบีบต้นขาเข้าตามองข้างล่างได้ไหวมองข้างบนอย่าลืมหายใจเข้าออกทางจมูกค่ะ แล้วค่อยๆตามองข้างล่างพับลำตัว Child Pose ใหม่หายใจเข้าลึก ออกยาวๆ ตามองด้านหน้านะคะลอยค่อยพับลำตัวมานอนคว่ำค่ะเอื้อมมือไปทางด้านหน้าแบบนี้นะคะพับขาขวาขึ้นมาเราจะไปต่อในท่า half bow ค่ะมือขวาจับข้อเท้าด้านขวามือซ้ายเราขยุ่มเหมือนเป็นแมงมุมนะคะเอาปลายนิ้วแตะพื้นไว้บีบสะบักอกเปิดหายใจเข้าลึก หายใจค่อยลอยเข่าขวาขึ้นมาจากพื้นใช้มือข้างหน้าค่ะช่วยดันอกให้สูงขึ้นกว่าเดิมหายใจเข้าเอาเกร็งหน้าท้องลอยขาข้างหลังยกมือข้างหน้าขึ้นมาค้างไว้ ลอยค่อยปล่อยขาข้างหลังลง วางมือซ้ายลงหายใจเข้าเข่าขวายังลอยไว้อยู่นะ ออกลอยมือลอยขา หายใจเข้าปล่อยค่ะ หายใจออกลอยขึ้น สาม สอง หนึ่งผ่อนคลาย เหลืออีกข้างหนึ่งนะ แล้วค่อยใช้มือข้างซ้ายนะคะจับไปที่ข้อเท้าซ้ายเลยมือขวาขยุ่มไว้ดันอกขึ้นค่ะใช้มือข้างล่างนี่แหละดันอกของเราขึ้นมานะคะลอยเข่าข้างซ้ายขึ้นมาจากพื้นหายใจเข้าลึก ออกลอยมือขวาขาขวา หนึ่งหายใจเข้า หายใจออกยกขึ้นมาค่ะสองหายใจเข้า กดลงหายใจออกยกขึ้นมาสามแล้วค้างไว้ค่ะ สี่หายใจสามยกขึ้นมาอีกไหมสองหนึ่งผ่อนคลายปล่อยแขนปล่อยขาวางมือไว้ข้างอกแล้วพับตัวนะคะชอโพสค่ะ หายใจเข้าลึก ออกทางจมูกยาวๆกล้ามเนื้อหลังทำงานค่ะ แล้วค่อยดึงลำตัวขึ้นมาคุกเข่าไปต่อ camel pose มือขวาจับข้อเท้าขวาเอื้อมมือซ้ายไปเหนือศีรษะถ้าไหวมองขึ้นบนบีบสะบักม้วนก้นกบถ้าไหวปล่อยมือซ้ายจับข้อเท้าซ้ายบีบสะบักให้เยอะดึงอกขึ้นม้วนก้นกบลงเอวยาวๆแล้วค่อย นะคะถ่ายน้ำหนักไปที่มือข้างซ้ายลอยมือขวาขึ้นมาตามองมือขวาตามองมือซ้ายแล้วพับลำตัวลง child pose หายใจเข้าลึก ออกทางจมูกยาว เอาอีกข้างหนึ่งบ้างค่ะหายใจเข้าคุกเข่ามือซ้ายจับส้นเท้าซ้าย ตามองข้างล่างไว้ก่อนนะมือขวาเอื้อมเหนือศีรษะแล้วมองมือข้างบนม้วนก้นกบลงเปิดอกแล้วไหวปล่อยมือขวาจับส้นเท้าขวาบีบสะบักดึงอกขึ้นม้วนก้นกบลงเอวยาวๆแล้วเราค่อยถ่ายน้ำหนักมาที่มือขวายกแขนซ้ายขึ้นตามองข้างล่างที่มือขวาพับลำตัวลงพัก child pose เลยหายใจเข้าลึก ออกยาวๆเอื้อมมือไปด้านหน้าตามองแล้วค่อยๆพับลำตัวมานอนคว่ำค่ะ เจนเราทำ bow pose นะคะพับคอข้างขาทั้งสองข้างมือจับข้อเท้าด้านหลังพยายามให้หัวเข่าทั้งสองข้างของเราค่ะไม่กางออกจากกันมากหัวเข่าประมาณช่วงสะโพกนะคะบีบสะบักอกเปิดหายใจเข้าทางจมูกลึก หายใจออกย้อยหัวเข่าขึ้นมายกขาข้างหลังขึ้นค้างไว้สาม สองบีบต้นขาเข้าหนึ่งผ่อนคลายหายใจเข้าลึก ออกเก่งหน้าท้องยกเข่าขึ้นมาใหม่ค่ะอึบใช้มือกับเท้าดันกันไว้บีบสะบักอกเปิดหลังยาวๆห้าสี่หายใจสามสองหนึ่งผ่อนคลาย สุดท้ายบีบสะบักหายใจเข้าลึก หายใจออกหลังเท้าอ่ะดันมือขึ้นไปบีบขาให้แน่นๆม้วนก้นกบค้างไว้สิบหายใจ แปดหายใจยกขึ้นห้าหายใจสี่ สามสองหนึ่งผ่อนคลายพักเลยนะคะยืดหลังที่ child pose หายใจเข้า child pose ค่ะ ออกยาวๆ ตรงนี้นะคะเราค่อยดึงลำตัวขึ้นมาเดินเข่าไปทางด้านหน้าค่ะ แล้วนอนหงายเลย อึ๊บ เหยียดยืดกล้ามเนื้อหลังนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะจบคลาสชันหัวเข่าขึ้นมาแล้ว ข้อเท้าด้านขวาปัดไปที่หน้าขาด้านซ้าย มือขวาสอดวางขาไปค่ะ จับโคนขาซ้ายแบบนี้ หรือจับหน้าแข้งก็ได้ กระดกปลายเท้าทั้งสองข้างยืดหลังหายใจเข้าลึก ออกยาวๆ ดึงกระเบนเหน็บลงพื้น หัวไหล่อยู่บนพื้นค่ะ ถ้าไหล่เราลอยขึ้น มือจับไปที่โคนขาด้านหลังแทนที่จะจับหน้าแข้งได้เลยนะคะ จินตนาการเหมือนเรานั่งบนเก้าอี้ กดสะโพกลงไปบนเก้าอี้ ดึงหัวไหล่ไปบนพื้น จะมี curve เล็กๆเกิดขึ้นที่หลังล่างค่ะ เป็น curve ธรรมชาติของกระดูกสันหลัง สร้าง space ตรงนั้นขึ้นมา ค้างท่าไว้ ห้า หายใจ สี่ สาม สอง หนึ่ง เราผ่อนคลายปล่อยขาข้างขวา ปัดขาซ้ายไปที่หน้าขาขวา มือซ้ายสอดเลยนะคะ จับโคนขาด้านหลัง จับแขน อ่า จับหน้าแข้งนะคะ ข้างแรกเมื่อกี้เราทำ option ไหน ข้างนี้ทำ option เดียวกันค่ะ เหมือนเดิม ดึงกระเบนเหน็บแตะพื้น เหมือนเรานั่งลงไปบนเก้าอี้ จะมีโค้งลอยๆ จะมี space ขึ้นมาที่ช่วงกระดูกสันหลัง ตรงช่วงหลังล่างนะคะ กดไหล่ลงพื้นค่ะ ดึงกระเบนเหน็บลง กระดกปลายเท้าทั้งสองข้าง ไม่ฝืนร่างกายตัวเองนะคะ ถ้าร่างกายเราไม่ไหวจริงๆ ไม่ต้องจับหน้าแข้งค่ะ จับโคนขาด้านหลัง เอื้อมไม่ถึงเอาเชือกมาช่วยจับได้เลย ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ผ่อนคลาย ปล่อยแขน ปล่อยขา พักเลยนะคะ สวาสนะหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางจมูก กลับมาหายใจให้เป็นปกติเหมือนเดิม แล้วสแกนร่างกายค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง กล้ามเนื้อหลังโอเคไหม มีการเจ็บหลังล่างบ้างหรือเปล่า พยายามบอกตัวเองนะคะว่าอย่าลืมใจดีกับร่างกายตัวเองนะคะ ที่เราฝึกคลาสที่หนัก แล้วก็คลาสที่ยากกว่าปกติที่เราเคยฝึกค่ะ ไม่ฝืนมากจนเกินไป แล้วพยายามสังเกตร่างกายตัวเองเวลาที่เราฝึกในคลาสนะคะ จะได้ป้องกันการเกิดการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นได้ค่ะ โฟกัสที่ลมหายใจไปที่หว่างคิ้วหรือปลายจมูกก็ได้ค่ะ พยายามผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนให้สบายๆ อยู่กับลมหายใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่ฝึกด้วยกันกับ Boodog Yoga นะคะ แล้ว ทุกคนสามารถพักในท่านี้ได้นานเท่าที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลาสหน้า Namaste ค่ะ